IQ ลดลงจนกระทบการเรียนเสี่ยงสุขภาพ เพราะสิ่งนี้ค่ะ แค่ลูกไม่ได้กินข้าวเช้า อาจฉุด IQ ให้ลดลง จนกระทบทั้งการเรียนและสุขภาพได้นะคะ เด็กที่ออกจากบ้านแบบท้องว่าง จะทำให้ขาดพลังงาน สมาธิลดลง อาจเรียนไม่รู้เรื่องหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายกว่าปกติ มีการศึกษาพบว่าเด็กที่ไม่ได้กินข้าวเช้า จะคิดช้าและมีส่วนร่วมในห้องเรียนน้อยกว่า เด็กที่กินอาหารเช้าด้วยค่ะ และหงุดหงิดกว่าด้วย แต่ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนเรื่องสุขภาพก็ด้วยนะคะ เพราะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำร่างกายอ่อนเพลีย กินจุบจิบขึ้น แม้ช่วงเช้าของคุณพ่อคุณแม่จะวุ่นวายสุดๆ จนแทบเตรียมอะไรไม่ทัน แต่เรามาทำให้ดีที่สุดด้วย 3 หลักนี้กันค่ะ 1. เมนูต้องไม่ซับซ้อน แค่เช็คให้มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุหลากหลาย 2. อย่ากินแต่แป้ง ขนมปัง หรือนมแค่กล่องเดียว เพราะมันไม่ครบแล้วมันไม่พอ 3. อย่ากินแต่เมนูซ้ำๆ หรือเลือกแต่แบบที่ลูกชอบ พยายามปรับให้หลากหลายให้มีสารอาหารครบๆ มื้อเช้าลูกเตรียมไม่ยากอย่างที่คิด ปรับรูปแบบให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา แต่อย่าคิดว่าข้ามได้นะคะสำหรับมื้อเช้าเด็กๆค่ะ